คลังสินค้านะคะ รายงานนะคะ ข้อมูลสินค้าคงเหลือนะคะ ST เก้าศูนย์สอง นะคะ จะเป็นรายงานที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือนะคะ สามารถนะคะเลือกสาขานะคะ เลือกสาขาที่เราจะดูข้อมูลนะคะ แล้วก็สิ้นสุดณวันที่เท่าไหร่นะคะ เราอยากดูสินค้าคงเหลือของเรา สมมุติว่าสิ้นสุดณวันที่สิ้นสิ้นเดือนนะคะของเดือนพฤษภานะคะ ก็คือณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สามารถเลือกสถานที่จัดเก็บได้กรณีที่มีคลังสินค้าหลายคลังสินค้านะคะ แล้วก็สามารถดูค้นหาได้จากรายละเอียดสินค้าทีละรายการนะคะ ก็กดเลือกทีละรายการได้นะคะ อันนี้กรณีที่เราจะดูทีละรายการนะคะ สมมุติว่าเราจะดูทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะดูค่าบริการยางล้อแม็กหรือว่าอะไหล่นะคะ สมมุติว่าเราจะดูยางนะคะ ประเภทสินค้านะคะ เราอาจจะเลือกรายการหรือว่าเลือกทั้งหมด กรณีที่เราจะดูทั้งหมดนะคะ แล้วก็สามารถเลือกจากยี่ห้อสินค้าได้ เลือกจากรุ่นสินค้าได้นะคะ แล้วก็ประเภทรายงานนะคะ ก็จะมีดูรายงานสรุปแยกตามประเภท หรือว่าดูเป็นรายการสินค้าเลยนะคะ สมมุติว่าเราจะดูตามสรุปแยกประเภท ก็กดคำว่าแสดงรายงานนะคะ อ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ รายงานสินค้าคงเหลือนะคะ ณ วันที่ที่เราเลือกก็คือวันที่สิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะคะ เช่นกลุ่มยางนะคะ ก็จะมีนะคะ ยางเรเดียนนะคะ เก๋งขอบ สิบสาม สิบสี่ ขอบ สิบห้า สิบหก ขอบ สิบเจ็ด รถตู้ รถกระบะบรรทุกหนัก หรือว่ารถ ซี ดับเบิลยู ดี เอส ยู วี แล้วแต่เรากำหนดกลุ่มตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะจำนวนตัวเลขสินค้าคงเหลือ แล้วก็มูลค่าสินค้าคงเหลือให้เราดูด้วยนะคะ เราสามารถเลือกนะคะได้เลยนะคะ สามารถดูเป็นเดือนได้เลยนะคะ สามารถเซฟเป็น Excel พี ดี เอฟ Word หรือว่าสามารถปริ้นนะคะ เพื่อเก็บข้อมูลนะคะ เป็นเอกสารรายงานสู่ผู้บริหารได้เลยนะคะ